Brothers and sisters, you can be a Christian and still ignore Jesus.
พี่น้องทุกคนครับคุณอาจจะเป็นคริสเตียนแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจกับพระเยซูคริสต์เลยก็ได้
There are many Christians who live like that.
ซึ่งก็ยังมีคริสเตียนมากมายที่ใช้ชีวิตแบบ นั้น
And I'm not saying this to condemn anybody, put guilt in your heart.
ผมไม่ได้พูดตรงนี้เพื่ออยากจะมากล่าวโทษใครหรือทำให้ใครรู้สึกผิด
But all I'm saying here is this,
แต่สิ่งที่ผมพูดตรงนี้ก็ คือ
that if we really want to benefit from who Christ is and what he has done for us,
ถ้าเราอยากจะเห็นผลประโยชน์เกิดขึ้นจากพระเยซูคริสต์แล้วก็การงานที่เสร็จแล้วที่พระองค์ทรงทำให้กับเรา
then we must take the time to build our foundation in Christ.
เราก็จำเป็นจะต้องใช้เวลาในการที่จะเสริมสร้างรากฐานขึ้นบนพระองค์
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, before we get into our teaching today, let me remind you again about our Emmaus Bible course online.
ก่อนที่เราจะแบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้าสำหรับเช้านี้ผมอยากจะย้ำกับคุณอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับหลักสูตรการเรียนพระคัมภีร์ Emmaus ออนไลน์ของเรา
Your faith is the key to the victorious and purposeful life.
ความเชื่อของคุณเป็นกุญแจสำหรับชีวิตที่เกิดผลชีวิตแห่งชัยชนะ
But your faith cannot work as God designed it to without the understanding of the new covenant.
แต่ความเชื่อของคุณไม่สามารถจะทำงานเกิดผลได้อย่างที่พระเจ้าได้กำหนดเอาไว้ถ้าคุณไม่ได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับพันธสัญญาใหม่
This is the reason we design every subject at Emmaus Bible Course
และนี่ก็คือเหตุผลว่าในหลักสูตร Emmaus ออนไลน์นี้เราได้ออกแบบแต่ละวิชาเอา ไว้
to help you understand the new covenant and get grounded in the truths of the new covenant.
เพื่อจะช่วยให้คุณมีความเข้าใจว่าพันธสัญญาใหม่คืออะไรและคุณจะได้หยั่งรากลึกอย่างมั่นคงลงในพันธสัญญาใหม่
Many people who have gone through this course have experienced life transformation.
มีผู้คนมากมายที่เรียนจบจากหลักสูตร Emmaus ออนไลน์นี้ไปและเขาก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิต
And we're mentioning this because registration is going to be open very soon.
และเหตุผลที่เราได้เอ่ยถึงหลักสูตร Emmaus นี้เนื่องจากว่าอีกไม่นานเราจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนเรียนกัน แล้ว
And when it is open, we want to invite you to sign up and invest in your faith.
และเมื่อเราเปิดรับสมัครหรือว่าให้ลงทะเบียนเราเองก็อยากจะเชื้อเชิญคุณทุกๆคนเลยที่จะลงทุนกับความเชื่อ
So you'll hear more details in the next few days.
แล้วก็ภายหลังอีกไม่นานนี้คุณก็จะได้ยินการประกาศเกี่ยวกับรายละเอียดอื่นๆตามมาด้วย
All right, so let's get into the Word of God for today.
ตอนนี้อยากจะให้เรามาดูในถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกัน
We've been talking about how Jesus is our rock, our foundation.
เราก็ได้พูดกันไปแล้วว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นศิลาเป็นรากฐานที่มั่นคงให้เรา
And I want us to think about this again,
ผมก็อยากจะให้คุณได้คิดถึงความจริงนี้อีกครั้งหนึ่ง
right? What makes our life strong? What makes our life stable?
อะไรทำให้ชีวิตของเราเข้มแข็งและมั่นคงได้
What makes our life effective?
อะไรทำให้ชีวิตของเรานั้นเกิดผลอย่างมากมาย
What can preserve our life against all the attack that comes against us?
และอะไรที่คอยปกป้องชีวิตของเราจากการถูกโจมตีที่มาจากศัตรู
Many people have assumptions about what is the stability of their life.
หลายๆคนเขาก็มีการตั้งสมมติฐานคิดกันเอาเองว่าอะไรคือความมั่นคงของชีวิต
Did you know that everything everyone is doing around us,
คุณรู้ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้คนรอบตัวเราเขากำลังทำอยู่
they're doing it with the belief that that can make their life more stable and effective.
เขาก็ทำด้วยความคิดหรือว่าความเชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยจะทำให้ชีวิตของเขามั่นคงหรือว่าเกิดผล
And that's why we try to get good education,
เราเองก็เลยพยายามที่จะมีการศึกษาที่ดี
good jobs,
มีงานทำที่ ดี
learn important skills,
เรียนรู้ทักษะด้านต่าง
connect with the right people,
ๆพยายามทำความรู้จักกับคนที่ดีเอาไว้
live in the right city, in the right place.
เลือกที่จะอยู่ในตัวเมืองหรือว่าในจังหวัดในที่ที่ดีๆหน่อย
We're doing all these things, pursuing all these things. Why?
ทำไมล่ะทำไมเราถึงต้องพยายามไขว่คว้าหรือว่าพยายามแสวงหาสิ่งเหล่านี้
Because we believe that our life needs stability.
เพราะเราก็เข้าใจว่าชีวิตของเราจำเป็นต้องมีความมั่นคง
But sadly, in the midst of all this, we <laughs> forget the true rock, the true foundation.
แต่ก็น่าเสียใจว่าในขณะที่เรากำลังแสวงหาสิ่งเหล่านี้สิ่งที่เราหลงลืมไปก็คือศิลาที่แท้จริงซึ่งจะเป็นความมั่นคงของ ชีวิตเรา
Which is a revelation of the scriptures.
คือการเปิดเผยความจริงที่มาจากพระ คัมภีร์
The Bible says the Lord is our rock, our refuge, our stronghold.
พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นศิลาเป็นป้อมปราการเป็นที่ลี้ภัยของ ข้าพเจ้า
I tell you, wherever you live in this world,
ไม่ว่าคุณจะอาศัยอยู่ที่ไหนในโลกนี้ก็ตาม
without <laughs> God, there is no stability.
ถ้าไม่มีพระเจ้าแล้วก็อย่าหวังเลยว่าจะมีความมั่นคง
That is the absolute truth.
เพราะอันนี้คือความจริงแท้แน่นอน
Storms come to all parts of the world.
พายุเนี่ยมันก็เกิดขึ้นกับทั่วทุกหนทุกแห่งในโลกนี้
Every part of the world has its challenges.
เราก็จะเห็นว่าทุกส่วนในโลกนี้เนี่ยมันก็มีความน่าท้าทายเกิดขึ้น
Whether it's in the area of health,
ไม่ว่าจะในเรื่องของสุขภาพ
finances,
เรื่องของการเงิน
family, relationship, whatever it is.
เรื่องของครอบครัวเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย
Even the most peaceful places can see war And problems happen.
แม้แต่ในที่ที่เราบอกว่าโอ้มันสงบสุขที่สุดมันก็อาจจะมีปัญหามีสงครามเกิดขึ้นได้
In fact, this whole world, not just some parts of the world, the whole world is a fallen world.
จริงๆแล้วทั้งโลกแหละมันไม่ใช่ว่าแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งของโลกทั้งโลกของเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยความเสื่อมโทรม
And so the scripture teaches us
พระคัมภีร์เองก็สอน เรา
that only God must be our rock, our refuge, our stronghold.
ว่าเฉพาะพระเจ้าเท่านั้นที่จะเป็นศิลาเป็นป้อมปราการเป็นที่ลี้ภัยที่มั่นคงให้กับ เรา
Only God is a true source of stability in our lives.
เฉพาะพระเจ้าเท่านั้นที่จะเป็นแหล่งแห่งความมั่นคงให้กับชีวิตเรา
Now, as Christians, how do we make this a practical reality in our lives?
ในฐานะที่เป็นคริสเตียนเนี่ยเราจะเอาความจริงตรงนี้มาใช้ในแนวทางปฏิบัติได้ยัง ไง
Well, it is through relationship with Jesus.
ก็โดยผ่านทางความสัมพันธ์ของเรากับพระ เยซู
Having our faith, our belief system get grounded in what Christ has done for us.
มีความเชื่อระบบแนวความคิดความเชื่อของเราที่จะหยั่งรากลึกลงไปในพระเยซูคริสต์และการงานที่เสร็จแล้วของพระองค์
So with that, let's read one more scripture today.
ก็เดี๋ยวให้เราอ่านจากข้อพระคัมภีร์สักข้อหนึ่งในวันนี้
In 1 Corinthians 3:11, it says,
ใน 1โครินธ์บทที่3ข้อ11ได้บอกว่า
For no one can lay a foundation other than that which is laid, which is Jesus Christ.
เพราะใครจะมาวางรากฐานอื่นอีกไม่ได้นอกจากที่วางไว้แล้วคือพระเยซูคริสต์
This is such an important verse right here.
ก็ข้อนี้เป็นข้อที่มีความสำคัญมากๆเลย
Jesus is the true foundation.
พระเยซูคริสต์ทรงเป็นรากฐานที่แท้จริงของเรา
So the question we need to be asking ourselves is this.
คำถามที่เราควรจะถามตัวเองก็คือ
What are we doing with the person of Christ and the truth of what he has finished for us at the cross?
ทุกวันนี้เราทำยังไงบ้างกับพระเยซูคริสต์แล้วก็การงานที่เสร็จแล้วที่พระองค์ทรงทำให้กับเราบนกางเขนนั้น
Brothers and sisters, you can be a Christian and still ignore Jesus.
พี่น้องทุกคนครับคุณอาจจะเป็นคริสเตียนแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจกับพระเยซูคริสต์เลยก็ได้
There are many Christians who live like that.
ซึ่งก็ยังมีคริสเตียนมากมายที่ใช้ชีวิต แบบนั้น
You see, and I'm not saying this to condemn anybody, put guilt in your heart.
ผมไม่ได้พูดตรงนี้เพื่ออยากจะมากล่าวโทษใครหรือทำให้ใครรู้สึกผิด
But all I'm saying here is this,
แต่สิ่งที่ผมพูดตรงนี้ก็ คือ
that if we really want to benefit from who Christ is and what he has done for us,
ถ้าเราอยากจะเห็นผลประโยชน์เกิดขึ้นจากพระเยซูคริสต์แล้วก็การงานที่เสร็จแล้วที่พระองค์ทรงทำให้กับเรา
then we must take the time to build our foundation in Christ.
เราก็จำเป็นจะต้องใช้เวลาในการที่จะเสริมสร้างรากฐานขึ้นบนพระองค์
We need to stop using Jesus Christ as some kind of Santa Claus.
เราจำเป็นจะต้อง เลิกที่จะใช้พระเยซูคริสต์ในลักษณะเหมือนเป็นซันตาคลอส
Without a relationship with Him.
คือโดยที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ใดๆกับพระองค์
It's not like when we need something, when we need an answer in our life, then we remember and pray to Jesus.
คือไม่ได้หมายความว่าทุกครั้งที่เราต้องการอะไรบางอย่างหรือเราต้อง การคำอธิษฐานหรือต้องการแบบให้พระเจ้าตอบคำอธิษฐานแล้วเราก็ค่อยมาหาพระองค์แบบ นั้น
But the rest of our days, we don't have a relationship with Jesus.
แต่ว่าในส่วนวันอื่นๆแล้วเราไม่เคยมีความสัมพันธ์ใดๆกับพระองค์เลย
We should not live like that.
เราเองก็ไม่ควรจะมีชีวิตแบบนั้น
Jesus must become our foundation.
พระเยซูควรจะเป็นรากฐานของชีวิตเรา
And it's not, we're not doing this for the benefit of God.
แล้วเราก็ไม่ได้ทำสิ่งนี้เพื่อผลประโยชน์ของพระเจ้า
God has made this available for us for our own benefit.
พระเจ้าจริงๆได้จัดเตรียมสิ่งเหล่านี้ไว้ให้กับเราเพื่อผลประโยชน์ของเราเอง
Without Jesus, there is no true stability.
เพราะถ้าไม่มีพระเยซูคริสต์แล้วก็จะไม่มีความมั่นคงที่แท้จริง
So don't just be a cultural Christian. Let me explain what I mean by that.
อย่าเป็นคริสเตียนตามประเพณีเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าหมายถึงอะไร
We like to say we are Christian.
เราก็ชอบพูดว่าเราเป็นคริสเตียน
We go to church <laughs> once in a while.
เราก็ไปโบสถ์นานๆครั้ง
We like to, in official papers, we like to put Christian.
หรือว่าในเอกสารทางการเราก็จะใส่ว่าเราเป็นคริสเตียน
And that's good. We take pride in the fact that we are a follower of Jesus Christ.
จริงๆอันนั้นก็ดีนะเราก็มีความภาคภูมิใจกับการที่เราเชื่อในพระเยซูเราเป็นสาวกของพระองค์
But Christianity is much more than that.
แต่การเป็นคริสเตียนจริงๆมันมีความหมายมากกว่าแค่นั้น
Or let me say it like this.
หรือผมขอพูดแบบนี้ดีกว่า
If we really want to experience the fullness of what Jesus has done for us,
ถ้าเราอยากจะได้รับประสบการณ์กับทุกสิ่งเลยที่พระเยซูคริสต์ทรงทำให้กับเรา
it's not enough just to believe we are Christians,
การที่เราจะเชื่อว่าเราเป็นคริสเตียนอย่างเดียวก็คงไม่พอ
but we must daily build a foundation in Christ.
แต่เราจำเป็นจะต้องเสริมสร้างพื้นฐานชีวิตของเราขึ้นบนพระเยซูคริสต์ ด้วย
Which means we need to have a relationship with Jesus. We need to grow in the truths of what He has done for us.
คือเราจำเป็นจะต้องสร้างความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์ทุกๆวันแล้วก็เติบโตในด้านความเข้าใจมากขึ้นถึงสิ่งที่พระองค์ทรงทำให้กับเรา
People like to make prayer requests, and that's good,
คือผู้คนก็มักจะมีสิ่งนั้นสิ่งนี้มาอธิษฐานให้กับเขา
right? And if you ask me to pray for you, I'll pray for you.
ถ้าคุณมาขอให้ผมอธิษฐานให้คุณผมก็จะอธิษฐานให้คุณ
I'll pray for me for this, pray for me for that.
บอกว่าขออธิษฐานเผื่อเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ
I'm going through this in my life. Can you pray for me?
เพราะว่าตอนนี้ฉันกำลังเจอกับเรื่องนี้ในชีวิตอยู่ขอช่วยอธิษฐานเผื่อฉันหน่อยได้ไหม
And we'll gladly pray for you. We believe in the power of prayer according to the scriptures.
แล้วเราก็จะอธิษฐานเผื่อคุณด้วยความยินดีเพราะเราก็เชื่อในพลังของคำอธิษฐานจากในพระ คัมภีร์อยู่แล้ว
But remember this, true Christianity, if we want to experience true Christianity,
แต่ลืมว่าถ้าเราอยากจะได้รับประสบการณ์กับชีวิตคริสเตียนที่ แท้จริง
we cannot just rely on the prayer of other people from time to time when we need things.
คือเราจะมาพึ่งพาคำอธิษฐานของคนอื่นอยู่เสมอเมื่อเราต้องการอะไรบางอย่างนั้นมันไม่
No.
ได้
We need to build a strong foundation daily in Christ.
เราควรจะเสริมสร้างพื้นฐานของเราในพระคริสต์เนี่ยให้มั่นคงทุกๆ วัน
We must grow in the truths of who Christ is, what he has done for us daily. It must be our daily pursuit.
เราจำเป็นจะต้องโตขึ้นในความเข้าใจของเราว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้ใดและพระองค์เนี่ยได้ไถ่เราหรือทำอะไรให้กับเราเสร็จแล้วบนกางเขน บ้าง
Because here Paul says very clearly,
เพราะตรงนี้เปาโลก็พูดเอาไว้อย่างชัดเจน ว่า
there is no other foundation except Jesus Christ.
จะไม่มีรากฐานอื่นใดอีกแล้วนอกจากพระเยซูคริสต์
Let's read in Acts 4:11.
อยากจะให้เราได้อ่านในข้อพระคัมภีร์กิจการบทที่4ข้อ 11
It says, this Jesus is a stone that was rejected by you, the builders, which has become the cornerstone.
พระเยซูองค์นี้เป็นศิลาที่ท่านทั้งหลายผู้ก่อได้ทอดทิ้งซึ่งได้กลับกลายเป็นศิลามุมเอกแล้ว
Now, this is talking to the Jewish people who were rejecting Jesus as the Messiah in the days of the early church.
ตรงนี้เขาได้พูดถึงคนยิวที่ปฏิเสธพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เนี่ยไม่ใช่พระเมสสิยาในช่วงของคริสตจักรยุคแรกๆ
And they were being reminded that this Jesus is the cornerstone, the foundation.
และเขาก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าโดยแท้จริงแล้วพระเยซูองค์นี้แหละที่เป็นรากฐานที่มั่นคงพระองค์ทรงเป็นศิลา
By rejecting Jesus, they were rejecting the true foundation.
การที่เขาปฏิเสธพระเยซูเท่ากับเขากำลังปฏิเสธพื้นฐานที่ แท้จริง
Now, first of all, Jesus is the foundation or cornerstone of our salvation.
ก่อนอื่นเลยพระเยซูทรงเป็นพื้นฐานหรือเป็นศิลามุมเอกสำหรับความรอดของเรา
But it applies to every area of our life here in this earth as well.
แต่ความจริงตรงนี้ก็ยังสามารถจะนำมาประยุกต์ใช้กับทุกๆด้านของชีวิตในขณะที่เราอยู่บนโลกนี้ด้วย
Cornerstones were very important in those days.
ศิลามุมเอกเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในสมัยนั้น
It determines whether the structure is built straight in the right way or not.
ก็จะเป็นตัวกำหนดหรือเป็นสิ่งที่นำมาวัดว่าโครงสร้างถูกสร้างขึ้นไปอย่างถูกต้องหรือไม่
Determines the strength of the structure as well.
แล้วก็จะเป็นตัวกำหนดว่าโครงสร้างตรงนี้เนี่ยมีความแข็งแรงแค่ไหน
So people understood when they heard the word cornerstone.
ผู้คนทั่วไปเขาก็จะเข้าใจเมื่อเขาได้ยินคำว่าศิลามุมเอก
He's talking about foundation.
เพราะว่าตรงนี้เขาพูดถึงเรื่องของพื้นฐาน
And he's saying Jesus is that foundation.
บอกพระเยซูเป็นพื้นฐานนั่นแหละ
Think about this,
ลองคิดดูนะครับ
right? Jesus Christ is the cornerstone of our marriage and family.
พระเยซูคริสต์ทรงเป็นศิลามุมเอกสำหรับชีวิตคู่และก็ครอบครัวของเรา
You may have heard this many times, but let this sink deep into your heart.
คุณอาจจะเคยได้ยินตรงนี้มาบ่อยๆแต่อยากจะให้ความจริงเนี้ยมันได้จมลึกลงไปในหัวใจของคุณด้วย
Jesus Christ is what makes our marriage and our family effective and fruitful.
พระเยซูคริสต์เท่านั้นที่จะทำให้ชีวิตคู่และครอบครัวของเรานั้น มีประสิทธิภาพและเกิดผล
So when a husband and a wife ignores their relationship with Jesus,
เมื่อสามีและภรรยาไม่ได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเยซู
they cannot experience the kind of marriage God has designed.
เขาก็จะไม่มีโอกาสได้รับประสบการณ์กับชีวิตคู่อย่างที่พระเจ้าได้ออกแบบเอาไว้
The stability of your marriage
ความมั่นคงสำหรับชีวิตคู่
is not all these things on the outside.
มันไม่ใช่สิ่งต่างๆที่อยู่ภายนอกเลย
The cornerstone of your marriage is Jesus Christ.
แต่ศิลามุมเอกสำหรับชีวิตคู่ของคุณก็คือพระเยซูคริสต์
The cornerstone of your health is Jesus Christ.
ศิลามุมเอกของสุขภาพของคุณก็คือพระเยซูคริสต์
The cornerstone of your mental health is Jesus Christ.
ศิลามุมเอกสำหรับสุขภาพจิตที่แข็งแรงของคุณก็คือพระเยซูคริสต์
The cornerstone of your children's future is Jesus Christ.
ศิลามุมเอกสำหรับอนาคตของลูกๆคุณก็คือพระเยซูคริสต์
Jesus is our rock, our foundation.
พระเยซูคริสต์ทรงเป็นศิลาเป็นรากฐานที่มั่นคงของเรา
Well, we want to thank you for joining us. We'll continue this again.
ก็ขอบคุณมากๆที่วันนี้มาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้ากับเรานะครับแล้วยังไงเราจะกลับมาพบกันใหม่
Have a blessed day today.
วันนี้ขอให้เต็มล้นไปด้วยพระพรของพระเจ้า
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ